ลองนึกภาพว่าคุณและเพื่อนสนิทของคุณก่ออาชญากรรมด้วยกันตอนนี้ตำรวจได้จับกุมคุณสองคนและสอบปากคำแยกกันแล้วในเวลานี้คุณกำลังเผชิญกับทางเลือกที่สำคัญจะสารภาพหรือไม่ต่อไปนี้คือสามตัวเลือกและผลลัพธ์ที่เป็นไปได้หนึ่ง หากคุณตัดสินใจสารภาพและเพื่อนของคุณเลือกที่จะเงียบคุณจะได้รับการปล่อยตัวในขณะที่เพื่อนของคุณจะต้องเผชิญกับโทษจำคุกสูงสุดสิบปีสำหรับความเงียบในทางกลับกันหากคุณเงียบและเพื่อนของคุณสารภาพคุณจะถูกตัดสินจำคุกสิบปีด้วยประการที่สองหากทั้งคุณและเพื่อนของคุณเลือกที่จะเงียบเพราะต่ำว่าจะไม่มีหลักฐานเพียงพอคุณจะถูกตัดสินจำคุกคนละสองปีเท่านั้นประการที่สามหากคุณทั้งคู่ตัดสินใจสารภาพคุณจะต้องถูกตัดสินจำคุกคนละห้าปีเนื่องจากความร่วมมือของคุณประเด็นคือเนื่องจากคุณกำลังถูกสอบสวนแยกกันคุณจึงไม่มีทางรู้ว่าเพื่อนของคุณจะตัดสินใจอย่างไรนี่คือภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกของนักโทษแบบคลาสสิกในทฤษฎีเกมในกรณีที่เราจะพูดถึงในวันนี้ตำรวจใช้กลยุทธ์นี้ และทำให้ผู้ต้องสงสัยทั้งสองสารภาพได้สำเร็จแต่ที่ทำให้ตำรวจประหลาดใจในกรณีนี้ฆาตกรกลายเป็นคนที่ชอบสัตว์เล็กมาก โดยทั่วไปเราทุกคนคิดว่าคนที่รักสัตว์ตัวเล็กจะมีความเห็นอกเห็นใจมากขึ้น แต่กรณีนี้ได้ล้มล้างแบบแผนนี้เป็นคนแบบไหนที่เต็มไปด้วยความรักต่อสัตว์เล็กๆในขณะที่โหดเหี้ยมต่อชีวิตของผู้อื่นวันนี้เราจะมาพูดถึงคดีศพเน่าเปื่อยของฟาร์มสุนัขนี้ ลองนึกภาพว่าคุณและเพื่อนสนิทของคุณก่ออาชญากรรมด้วยกันตอนนี้ตำรวจได้จับกุมคุณสองคนและสอบปากคำแยกกันแล้วในเวลานี้คุณกำลังเผชิญกับทางเลือกที่สำคัญจะสารภาพหรือไม่ต่อไปนี้คือสามตัวเลือกและผลลัพธ์ที่เป็นไปได้หนึ่ง หากคุณตัดสินใจสารภาพและเพื่อนของคุณเลือกที่จะเงียบคุณจะได้รับการปล่อยตัวในขณะที่เพื่อนของคุณจะต้องเผชิญกับโทษจำคุกสูงสุดสิบปีสำหรับความเงียบในทางกลับกันหากคุณเงียบและเพื่อนของคุณสารภาพคุณจะถูกตัดสินจำคุกสิบปีด้วยประการที่สองหากทั้งคุณและเพื่อนของคุณเลือกที่จะเงียบเพราะต่ำว่าจะไม่มีหลักฐานเพียงพอคุณจะถูกตัดสินจำคุกคนละสองปีเท่านั้นประการที่สามหากคุณทั้งคู่ตัดสินใจสารภาพคุณจะต้องถูกตัดสินจำคุกคนละห้าปีเนื่องจากความร่วมมือของคุณประเด็นคือเนื่องจากคุณกำลังถูกสอบสวนแยกกันคุณจึงไม่มีทางรู้ว่าเพื่อนของคุณจะตัดสินใจอย่างไรนี่คือภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกของนักโทษแบบคลาสสิกในทฤษฎีเกมในกรณีที่เราจะพูดถึงในวันนี้ตำรวจใช้กลยุทธ์นี้ และทำให้ผู้ต้องสงสัยทั้งสองสารภาพได้สำเร็จแต่ที่ทำให้ตำรวจประหลาดใจในกรณีนี้ฆาตกรกลายเป็นคนที่ชอบสัตว์เล็กมาก โดยทั่วไปเราทุกคนคิดว่าคนที่รักสัตว์ตัวเล็กจะมีความเห็นอกเห็นใจมากขึ้น แต่กรณีนี้ได้ล้มล้างแบบแผนนี้เป็นคนแบบไหนที่เต็มไปด้วยความรักต่อสัตว์เล็กๆในขณะที่โหดเหี้ยมต่อชีวิตของผู้อื่น วันนี้เราจะมาพูดถึงคดีศพเน่าเปื่อยของฟาร์มสุนัขนี้เรื่องราวเกิดขึ้นที่สนามฝึกซ้อมที่เรียกว่า North American Working Dog Club ในหมู่บ้านเกาลูนฮังฮ่องกงซึ่งมีการเลี้ยงสุนัขหลายร้อยสายพันธุ์สถานที่แห่งนี้ไม่เพียงแต่ให้การฝึกสุนัขอย่างมืออาชีพแต่ยังจัดหลักสูตรการดูแลและฝึกอบรมสัตว์เลี้ยงเป็นประจำซึ่งดึงดูดคนรักสัตว์เลี้ยงจำนวนมากให้มาเรียนรู้เช้าวันหนึ่งของวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันแปด หัวหน้าสนามฝึกคิงโคกมาทำงานตามปกติและเมื่อเขาเข้าไปในสนามฝึกเขาพบผู้อยู่อาศัยหญิงนอนอยู่ในแอ่งเลือดนอกห้องดีบุกที่ดูเหมือนไม่มีชีวิตชีวาเขาโทรหาตำรวจทันทีตำรวจและรถพยาบาลมาถึงที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็วและเมื่อตรวจสอบพบว่าผู้ตายกำหมัดแน่นและมีบาดแผลถูกแทงหลายแผลบนร่างกายไม่พบทรัพย์สินที่หายไปจากสนามฝึกซ้อมและไม่มีร่องรอยความเสียหายที่ประตูตำรวจปิดล้อมพื้นที่รอบสนามฝึกทันทีและเปิดการค้นหาจำนวนมากเจ้าหน้าที่ยังใช้เครื่องตรวจจับโลหะเพื่อค้นหาอาวุธสังหารที่เป็นไปได้อย่างไรก็ตาม หลังจากค้นหาก็ไม่พบอะไรเลย เริ่มจากข้อมูลภูมิหลังของผู้เสียชีวิตผู้เสียชีวิตชื่อออนนีอายุ ยี่สิบสี่ ปีและเป็นชาวอินโดนีเซียเขามาฮ่องกงเมื่อสามปีที่แล้วเพื่อหางานทำและในตอนแรกเขาได้รับการว่าจ้างจากชายที่รักสุนัขให้ทำงานเป็นแม่บ้านในบ้านของเขาเนื่องจากชายคนนี้เป็นสมาชิกของสนามฝึกซ้อมของ Kennel Club ออนีจึงมีโอกาสไปที่สนามฝึกซ้อมสัญญาของออนีกับนายจ้างของเธอหมดอายุและนายจ้างไม่ได้ต่ออายุในเวลานี้ผู้รับผิดชอบสนามฝึกจ้างออนีและจัดให้เขาอาศัยอยู่ในบ้านดีบุกในสนามฝึกซ้อมชาวบ้านอธิบายว่าออนีผอมและผิวคล้ำแต่เธออ่อนโยนและสุข หาพระและมักจะทักทายชาวบ้านและดูเหมือนจะไม่แค้นผู้อื่นในขั้นต้นตำรวจคาดเดาว่าอาจเป็นคดีที่เกิดจากข้อพิพาททางอารมณ์อย่างไรก็ตามด้วยการเปิดเผยผลการทดสอบการคาดเดานี้ถูกตัดออกอย่างรวดเร็วเนื่องจากออนีไม่มีร่องรอยการละเมิดนอกจากนี้เงินสด สามพัน หยวนที่เธอพกติดตัวไปไม่ได้ถูกนำไป ดังนั้นตำรวจจึงตัดความเป็นไปได้ของการปล้นแพทย์พบบาดแผลถูกแทงทั้งหมด ยี่สิบสอง แผลบนร่างกายของออนีซึ่งลึกมากซึ่งบ่งชี้ว่าอาจมีความเกลียดชังอย่างลึกซึ้งระหว่างฆาตกรกับผู้ตายและเขาสาบานว่าจะประหารชีวิตเท่านี้เมื่อก่ออาชญากรรม เมื่อตำรวจสอบถามผู้รับผิดชอบสนามฝึกอบรมได้เปิดเผยข้อมูลสำคัญเขากล่าวว่าออนีถูกโจมตีที่สนามฝึกซ้อมสองเดือนก่อนเกิดเหตุเขาถูกกระแทกที่ศีรษะและไปโรงพยาบาลเพื่อเย็บแผลหลายครั้งไม่มีการสูญเสียทรัพย์สินที่สนามฝึกซ้อมในเวลานั้นสิ่งที่แปลกยิ่งกว่านั้นคือทั้งการโจมตีครั้งก่อนหรือการฆาตกรรมครั้งนี้ไม่ได้ทำโดยสุนัขที่สนามฝึกซ้อมในช่วงเวลาที่เกิดเหตุนี่เป็นเรื่องผิดปกติโดยเฉพาะอย่างยิ่ง รายละเอียดนี้ทำให้ตำรวจคาดเดาว่าฆาตกรน่าจะเป็นคนรู้จักที่สนามฝึกเนื่องจากสุนัขมักจะไม่ตอบสนองต่อคนที่คุ้นเคยด้วยเหตุนี้ตำรวจจึงตัดสินใจรวมทั้งสองคดีเข้าด้วยกันเพื่อสอบสวนเจ้าหน้าที่สอบถามผู้เข้ารับการฝึกอบรมและพนักงานทุกคนที่สนามฝึกอบรมทีละคนก่อน โดยหวังว่าจะพบเบาะแสจากพวกเขาอย่างไรก็ตาม หลังจากการสอบปากคำเบื้องต้นตำรวจก็ไม่ได้รับเบาะแสอันมีค่าใดๆตำรวจตัดสินใจที่จะทำการสอบสวนพนักงานในเชิงลึกมากขึ้นที่สนามฝึกอบรมดังนั้นพวกเขาจึงได้รับเชิญไปที่สถานีตำรวจอีกครั้งเพื่อบันทึกคำให้การของพวกเขาเมื่อสอบถามพนักงานชื่อเหลียวใบเชงตำรวจพบความผิดปกติบางอย่างเมื่อเหลียวปอเฉิงได้รับเชิญให้สารภาพที่สี่แยกสถานีตำรวจเขาได้พาเล้งยองทองเพื่อนของเขาไปด้วยเมื่อถูกถามเกี่ยวกับที่อยู่ของเขาในคืนนั้นเขาบอกว่าเขาค้างคืนที่บ้านของเหลียงวิง ตุงเพื่อนของเขาและทั้งสองเล่นเกมกันทั้งคืนและอ้างว่าเลียงสามารถเป็นพยานเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ที่สำคัญเลียวไปเชียงริเริ่มเน้นย้ำว่าพวกเขาปีนบันไดชั้นบนในคืนนั้นและไม่ได้ขึ้นลิฟต์สิ่งนี้ทำให้ตำรวจตั้งคำถามเนื่องจากที่อยู่อาศัยของเหลียงอยู่บนชั้นสิบเขาจึงริเริ่มบอกว่าเขาไม่ได้ขึ้นลิฟต์ราวกับจะบอกไปในว่าตำรวจไม่พบทั้งสองแม้ว่าพวกเขาจะตกลงไปในวิดีโอกล้องวงจรปิดในลิฟต์ก็ตามจากประสบการณ์หลายปีในการจัดการคดีรวจโดยทั่วไปมีข้อสงสัยบางประการเกี่ยวกับผู้ที่ริเริ่มช่วยในการสืบสวนเหลียว ปอเฉิงพาเหลียงเพื่อนของเขาไปที่สถานีตำรวจและเห็นได้ชัดว่าพฤติกรรมนี้เตรียมพร้อมแล้วทั้งสองทำหน้าที่เป็นพยานเวลาของกันและกันโดยให้ข้อแก้ตัวซึ่งกันและกันตำรวจสงสัยว่าชายทั้งสองสมรู้ร่วมคิดในการสารภาพในเวลานี้ความสงสัยของทั้งสองค่อยๆเพิ่มขึ้น เพื่อค้นหาความจริงเพิ่มเติมตำรวจจึงตัดสินใจแยกเลียใบเชงและเลงเพื่อสอบปากคำและใช้กลยุทธ์ของภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกของนักโทษตำรวจบอกพวกเขาว่าหากหนึ่งในสองคนเต็มใจที่จะเป็นพยานที่ปนเปื้อนเพื่อเปิดเผยคดีแต่เฉพาะคนแรกที่สารภาพเท่านั้นที่จะได้รับโอกาสนี้และอีกคนหนึ่งจะต้องเผชิญกับโทษที่หนักหน่วงแต่ถ้าทั้งคู่ปฏิเสธที่จะยอมรับความผิดเมื่อตำรวจมีหลักฐานเพียงพอในภายหลังทั้งคู่จะต้องเผชิญกับโทษหนักและในเวลานั้นจะไม่มีโอกาสลดโทษเมื่อเผชิญกับสถานการณ์นี้ เหลียงก็รีบรับสมัครเขายอมรับว่าการตายของฮอนีเกี่ยวข้องกับพวกเขาสองคนจริงๆแต่เลียวไปเชงข้าวนี้เมื่อเหลียวปอเชิงรู้ว่าเหลียงอยู่ร่วมกับคดีนี้แล้วเขากล่าวหาเหลียงอย่างโกรธแค้นว่าไม่ได้เป็นพี่น้องกันมากพอและทรยศเมื่อเหลียวไปเชิงตระหนักว่าเขาไม่สามารถปกปิดข้อเท็จจริงของคดีได้อีกต่อไปในที่สุดเขาก็สารภาพคดีทั้งหมดเพื่อให้เข้าใจแรงจูงใจของเลียวไปเชงอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นเหลียวไปเชิงมาจากครอบครัวที่มีพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวและมีน้องชายต่างมารดาพี่ชายคนโตป่วยเป็นปัญญาอ่อนและเกิดจากแม่และอดีต สามีของเขาอดีตสามีไม่สามารถยอมรับสถานการณ์ของเด็กได้ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะจากไปและทิ้งแม่และลูกชายเมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์ดังกล่าวแม่ของเลียวบอเชนต้องรับผิดชอบในการเลี้ยงดูเธอเพียงลำพัง เธอได้งานทำในร้านอาหารและหาเงินในขณะที่ดูแลลูกชายของเธอซึ่งพิการทางสติปัญญาเล็กน้อย หลังจากใช้ชีวิตที่ยากลำบากมาหลายปีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แม่แต่งงานใหม่ สองปีต่อมาในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบสอง เหลียวไปเฉิงเกิดตัวเอกของคดีนี้ พ่อของเหลียวไปเชงสามีคนที่สองของเขาก็หายตัวไปอย่างกระทันหันแม่ถูกทอดทิ้งอีกครั้ง ด้วยวิธีนี้แม่และลูกสองคนของเธอจึงดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดในหมู่บ้านหลางผิงอำเภอหวนหลงเนื่องจากทรัพยากรทางการเงินและพลังงานนอที่จำกัดของแม่เธอจึงไม่สามารถดูแลลูกสองคนได้ในเวลาเดียวกันเมื่อต้องเผชิญกับภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนี้แม่จึงตัดสินใจอย่างยากลำบากเขาคิดว่าคนโตต้องการการดูแลและเอาใจใส่มากค่ะ จึงดังนั้นเขาจึงส่งลูกคนที่สองลูกแพ็กชิงไปที่โพลุงคูกซึ่งเป็นองค์กรการกุศลเพื่อดูแลน้องชายของเขาที่พิการทางสติปัญญาเล็กน้อยได้ดียิ่งขึ้นต่อมาจากการแนะนำของเพื่อนร่วมงานแม่ของลู พี เอ เค เอส เอช ไอ เอ็น จี ได้พบกับคู่รักโฮที่อาศัยอยู่ในเขตหยวนหลงด้วยคู่รักโฮแต่งงานกันมาหลายปีและมีสภาพเศรษฐกิจที่ดีแต่พวกเขาไม่เคยมีลูกเป็นของตัวเองได้พวกเขาชอบเหลียวปอเฉิงมากและในที่สุดก็ตัดสินใจรับเลี้ยงเขาเป็นลูกบุญธรรมของพวกเขาเหลียวไปเฉิงยังเรียกพวกเขาว่าพ่อทูลหัวและแม่ทูลหัวด้วยความรักด้วยวิธีนี้เหลียว ใบเช่งจึงย้ายจากโพลุงคูไปยังบ้านของพ่อทูลหัว และแม่ทูลหัวของเขาและตั้งแต่นั้นมาทั้งคู่โหก็ดูแลชีวิตประจำวันของเขาและให้การศึกษาแก่เขาทั้งคู่ถือว่าเหลียวไปเฉิงเป็นของตัวเองดูแลเขาอย่างพิถีพิถันและไม่ปล่อยให้เขาขาดชีวิตทางวัตถุ เลียวไปเชงมีความรักเป็นพิเศษต่อสุนัขตั้งแต่เขายังเป็นเด็กและพ่อทูลหัวของเขายังซื้อชเนาเซอร์ให้เขาอีกด้วยเลียวไปเชงมักจะใช้เงินค่าขนมที่เขาเก็บไว้เพื่อซื้อขนมให้สุนัขของเขาน่าเสียดายที่ชเนาเซอร์ตัวนี้เสียชีวิตในภายหลังเหลียวไปเฉิงมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับสุนัขของเขาและเพื่อให้สุนัขอยู่เคียงข้างเขาจึงวางขี้เถ้าของสุนัขไว้ในห้องของเขาเมื่อเวลาผ่านไปเลียวไปเชงก็ค่อยๆเติบโตขึ้นหลังจากเข้าโรงเรียนมัธยมต้นจู่ๆเขาก็เป็นลมที่บ้าน และถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนแพทย์ตรวจเขาแอร์ และพบว่าหลอดเลือดส่วนเกินงอกออกมาจากหัวใจของเขาแม้ว่าสิ่งนี้จะไม่ส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อสุขภาพของเขาแต่ก็ต้องมีการนัดติดตามผลเป็นประจำเนื่องจากการไปโรงพยาบาลบ่อยครั้งเลือดของเขาได้รับผลกระทบอย่างมากและเกรดของเขาเริ่มลดลงควบคู่ไปกับความจริงที่ว่าเขามักจะถูกเพื่อนร่วมชั้นกีดกันปัญหาเหล่านี้นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในอารมณ์ของเลียไปเชงเขาเริ่มเข้าสังคมกับคนหนุ่มสาวนอกโรงเรียนแม้ว่าครูจะเกลี้ยกล่อมเขาหลายครั้งแต่เลียไปเชงไม่เพียงแต่ไม่ชื่นชมแต่ยังทำอะไรบางอย่างกับครู ห้วยด้วยเหตุนี้ในปีที่สองของโรงเรียนมัธยมต้นเขาจึงถูกย้ายไปที่โรงเรียนมัธยมต้นซูซองชินชมมอีอัลเพื่อเรียนต่อเป็นโรงเรียนพิเศษที่เชี่ยวชาญด้านนักเรียนที่มีปัญหาด้านพฤติกรรมหรืออาระหมอที่โรงเรียนแห่งนี้เหลียวได้รู้จักกับเลงยองทองผู้ต้องสงสัยอีกคนในคดีนี้ภูมิหลังคอนอบครัวของเหลียงคล้ายกับเหลียวและทั้งคู่ก็ประสบกับความพังทลายของครอบครัวเหลียงยังอาศัยอยู่ในหมู่บ้านหลาผิงและพ่อของเขาเป็นคนขับรถแท็กซี่ต่อมาพ่อแม่ของเขาหย่าร้างกันและพ่อของเขาย้ายออกไปทิ้งเหลียงและแม่ของเขาไว้อาศัย อยู่ในหมู่บ้านหลางผิงต่อมาแม่ของเหลียงแต่งงานใหม่ และย้ายออกจากหมู่บ้านหลางผิงทิ้งเหลียงไว้ตามลำพังเพื่ออาศัยอยู่ในหมู่บ้านหลาผิง ครั้งหนึ่งพ่อของเหลียงกลับไปที่หมู่บ้านหลางผิงเพื่อเยี่ยมลูกชายของเขา และพบว่ามีชายหญิงจำนวนมากอาศัยอยู่ในบ้าน และกลิ่นที่น่าสงสัยยังคงแผ่ซ่านอยู่ในบ้านเขาสงสัยว่าคนเหล่านี้อาจใช้ยาผิดกฎหมายที่นี่ ดังนั้นพ่อของเหลียงจึงตัดสินใจย้ายกลับไปที่หมู่บ้านแหลงพิง และดูแลลูกชายของเขาอีกครั้ง เพื่อป้องกันไม่ให้เขาหลงทางเลียวบอเชินและเลียงไม่มีความตั้งใจที่จะไปโรงเรียนในโรงเรียนและเลือกที่จะลาออกจากโรงเรียนหลังจากจบชั้นมัธยมต้นปีที่สองเนื่องมาจากภูมิหลัง และประสบการณ์ที่คล้ายคลึงกันความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองจึงดีเป็นพิเศษเลียงเกือบจะเชื่อฟังคำพูดของเหลียวไปเฉิงเนื่องจากหลิวปากชิงชอบสัตว์เล็กเป็นพิเศษในเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เขาจึงไปที่สนามฝึกสุนัขในหมู่บ้านเกาลุนหังซึ่งเป็นที่เกิดเหตุ พวกเขาไปเรียนหลักสูตรการดูแลสัตว์เลี้ยงหลังจบหลักสูตรคิงโคหัวหน้าคณะใหญ่ได้ช่วยเลียวไปเชงหางานทำในร้านขายสัตว์เลี้ยงหลังจากที่เลียวไปเฉิงเริ่มมีรายได้เขาก็ไปหาแม่ผู้ให้กำเนิดและให้แม่ของเขาค่าใช้จ่ายในครัวเรือนทุกเดือนอย่างไรก็ตามเมื่อเขาขาดแคลนเขาจะไม่อ้าปากกับพ่อทูลหัวและแม่ทูลหัวแต่ขอเงินจากแม่ผู้ให้กำเนิดแต่แม่ของเขามักจะปฏิเสธสิ่งนี้ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดอย่างมากและบางครั้งเขาก็ถึงกับสูญเสียการควบคุมอารมณ์ด่าแม่ และแม้กระทั่งทำลายข้าวของของแม่เพื่อระบายอารมณ์ของเขา เลียวไปเฉิงมักจะกลับไปที่สนามฝึกซ้อมเพื่อเป็นอาสาสมัครและจะพูดคุยกับผู้รับผิดชอบ อี แอล เดรอโคเพื่อระบายความไม่พอใจและความเหงาภายในของเขาเขาเคยพูดกับ อี แอล เดรอโดว่าแม่ของฉันให้กำเนิดฉันแต่เธอเพิกเฉยต่อฉันและฉันเกลียดเขามาก อี แอล เดรอโดแนะนำให้เขาเข้าใจสถานการณ์ของแม่และให้เงินค่าขนมแก่เขาเป็นการส่วนตัวเป็นครั้งคราว ผลงานของเลียวเบคีอองที่สนามฝึกซ้อมนั้นโดดเด่นและการดูแลสุนัขอย่างมืออาชีพและเอาใจใส่ของเขาได้รับการยกย่องและยอมรับอย่างสูงจากเจ้าหน้าที่ อย่างไรก็ตามทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อพนักงานใหม่มาถึงสมาชิกใหม่คนนี้คืออนีหญิงชาวต่างชาติเมื่ออนีมาถึงครั้งแรกทุกคนกระตือรือร้นที่จะช่วยให้ผู้หญิงต่างชาติทำความคุ้นเคยกับงานและสภาพแวดล้อมเลียวไปเชงรู้สึกว่าเขาค่อยๆถูกกีดกันโดยคิดว่าเขาถูกทอดทิ้งท่ามกลางความหนาวเย็นและรู้สึกถูกทอดทิ้งด้วยซ้ำความรู้สึกนี้ทำให้เขาหดหู่และเขาเริ่มระบายอารมณ์นี้ในเกมออนไลน์โดยเฉพาะเกมที่มีความรุนแรงบางเกมในเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เหลียวบ่นกับเหลียงว่าออนีผู้หญิงชาวอินโดนีเซียน่าขยะแขยงมากและต้องการสอนบทเรียนให้เขา ดังนั้นในตอนเย็นของวันที่หนึ่งธันวาคมพวกเขาสองคนจึงไปที่สนามฝึกซ้อมด้วยกันเหลียงอยู่ข้างนอกเพื่อควบคุมลมในขณะที่เหลียวไปเฉิงสวมหมวกคลุมและถุงมือของวอไฟอินเทเกอร์สและแอบเข้าไปในบ้านดีบุกที่อานี่อยู่อย่างเงียบๆออนีกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ในขณะนั้นและไม่ทราบถึงอันตรายเหลียวกระแทกศีรษะของเขาจากด้านนอหลังด้วยไฟฉายทำให้เขามีเลือดออกจากศีรษะและหมดสติทั้งสองออกจากที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็วจากนั้นออนีถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อรับการรักษาแต่เนื่องจากไม่ร้ายแรงเป็นพิเศษเธอจึงกลับไปที่สนามฝึกซ้อมเพื่อพัก ผ่อนในวันเดียวกันหลังจากเย็บแผลหลังจากที่เหลียวไปเฉิงกลับไปที่สนามฝึกซ้อมเขาทำราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นและยังปลอบโยนอานี่และริเริ่มช่วยทำความสะอาดคราบเลือดในที่เกิดเหตุในช่วงกลางเดือนมกราคม สองพันแปด เหลียวไปเฉิงกำลังเล่นเกมกับเหลียงเมื่อจู่ๆเขาก็บอกว่าเขาต้องการฆ่าอานี่เหลียงรู้ว่าผลที่ตามมาของการทำเช่นนี้จะร้ายแรงมากดังนั้นเขาจึงพยายามห้ามเขาแต่เหลียวไปเฉิงไม่ฟังแต่พูดว่าอย่าพูดมากมันไม่ใช่พี่ชายถ้าเป็นพี่ชายมาทำด้วยกันเถอะภายใต้การข่มเหงของเหลียวไปเฉิงในที่สุดเหลียงก็ถูกทิ้ง ไว้ด้วยคำว่าพี่ชายและเข้าร่วมแผนการที่น่ากลัวนี้ เวลาประมาณหนึ่งนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมเหลียงกำลังดึงลมใกล้สนามฝึกซ้อมเหมือนครั้งที่แล้ว และเหลียวไปเฉิงโทรหาอนีบอกว่าของใช้ส่วนตัวของเขาถูกทิ้งไว้ที่สนามฝึกซ้อมและขอให้เขาช่วยเปิดประตูและเขาต้องการเข้าไปหาอะไรบางอย่างอนีเปิดประตูโดยไม่คิดอะไรมากแล้วกลับไปที่บ้านดีบุกเพื่อพักผ่อนต่อไปเหลียวไปเฉิงใช้ประโยชน์จากความไม่พร้อมของอนีในเวลานี้จู่ๆก็พุ่งไปข้างหน้าจากด้านหลังและผลักเขาลงกับพื้นจากนั้นหยิบมีดผลไม้ออกมาแทงเขาอย่างรุนแรงจนอนีไม่สามารถต้านทานได้แล้วหยุดหลังจากก่ออาชญากรรม เขาก็พันเสื้อโค้ทรอบอาวุธสังหารเพื่อนัดพบกับเหลียงจากนั้นทั้งสองก็โยนอาวุธสังหารเข้าไปในไซต์ก่อสร้างใกล้เคียงหลังจากเหลียวไปเฉิงกลับบ้านและเปลี่ยนเสื้อผ้าทั้งสองก็ไปเล่นเกมหลังจากคดีถูกเปิดเผยในวันรุ่งขึ้นตำรวจก็มาที่สนามฝึกอบรมและทำการสอบปากคำเบื้องต้นของพนักงานภายในเมื่อเผชิญกับการสอบสวนของตำรวจเหลียวไปเฉิงยังคงทำราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นตอนเที่ยงวันนั้นเมื่อเขารับประทานอาหารกลางวันกับผู้รับผิดชอบ อี แอล เดรดคุเขาก็บ่นเกี่ยวกับการสอบสวนของตำรวจด้วยเขาพูดกึ่งติดตลกว่าตำรวจเอ ลานี้ลำบากจริงๆพวกเขาถามคนมากมายมานานแล้วว่าพวกเขาคิดว่าเราเป็นอาชญากรจริงหรือ ด้วยเหตุนี้ในการสอบปากคำครั้งที่สองเหลียวไปเฉิงจึงโชว์เท้าของเขาเมื่อเขาจงใจสร้างหลักฐานข้อแก้ตัว ตำรวจถามเหลียวไปเฉิงว่าทำไมเขาถึงเกลียดอานี่มากจนเขาอยากฆ่าเขาด้วยซ้ำแรงจูงใจในการฝึกซ้อมคืออะไรกันแน่เหลียวไปเฉิงพูดอย่างมั่นใจเพราะอานี่มาก่อจะลืมให้อาหารสุนัขและทำร้ายสุนัขเขาเคยแนะนำให้อานี่ทำงานอย่างจริงจังและแสดงความรักต่อสุนัขของเธอแต่อานีไม่ได้ใส่คำพูดของเธอไว้ในใจ สิ่งนี้ทำให้เธอโกรธมาก ดังนั้นเธอจึงตัดสินใจสอนบทเรียนให้ออนีเพื่อเตือนเธออย่างไรก็ตามออนียังไม่สนใจและเธอก็ยังไม่สนใจสุนัขซึ่งทำให้เธอรำคาญมากยิ่งขึ้น ดังนั้นเธอจึงโทรหาเหลียงเพื่อนของเธอให้ช่วยควบคุมลมและฆ่าอานี ภายใต้การจัดการของตำรวจ ลู พี เอ เค เอส เอช ไอ เอ็น จี ถูกนำตัวกลับไปที่สนามฝึกอบรมเพื่อจัดระเบียบเหตุการณ์ใหม่ตลอดกระบวนการเหลียวดูเหมือนจะกังวลมากขึ้นว่าสุนัขในสนามฝึกได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมหรือไม่แต่เขาก็ไม่แยแสต่อการตายของอานิเมื่ออาสร้างคดีขึ้นมาใหม่เนื่องจากเหลียวปากชิงสวมหมวกคลุมตลอดเวลาตำรวจจึงเรียกชื่อเขาตลอดเวลาสิ่งนี้ทำให้อารมณ์ของเขาควบคุมไม่ได้อีกครั้งและทันใดนั้นเขาก็ถอดหมวกคลุมออกและตะโกนใส่เจ้าหน้าที่ว่าทำไมคุณถึงดังจัง ตอนนี้ทุกคนรู้แล้วว่าฉันเป็นใคร หลังจากนั้นเลียวไบเชงและเลงถูกขังอยู่ในศูนย์ชินจีโอพร้อมที่จะได้รับการประเมินโดยจิตแพทย์ในภาควิชาจิตวิทยาอย่างไรก็ตามเหลียวไม่ให้ความร่วมมือกับการทดสอบเหล่านี้โดยยืนยันว่าเขาสามารถควบคุมอารมณ์ได้และไม่ต้องการการรักษาใดๆนับตั้งแต่ถูกจับกุมเหลียวไม่ได้แสดงความทรงจำใดๆสิบเดือนหลังจากเหตุการณ์เมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนศาลมีการพิจารณาคดีในศาลสูงหลิวถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมหนึ่งข้อหา และเหลียงถูกตั้งข้อหาเจตนาทำร้ายร่างกายในระหว่างการพิจารณาคดีเป็นเรื่อง งอนน่าแปลกใจที่เลียวไปเชงสารภาพว่ามีความผิดฐานฆาตกรรมในศาลการรับสารภาพความผิดโดยสมัครใจนี้ทำให้เขาเป็นจำเลยคนแรกในฮ่องกงที่สารภาพว่ามีความผิดในคดีฆาตกรรมซึ่งหายากมากในศาลฮ่องกงเนื่องจากโดยปกติแล้วจำเลยที่ถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมจะอ้างว่าเขาหรือเธอถูกฆ่าคนตายจึงจำเป็นต้องมีการโต้แย้งโดยทั้งฝ่ายอัยการและฝ่ายจำเลยและคำตัดสินของคณะลูกขุนเพื่อตัดสินว่าเป็นการฆาตกรรมหรือการฆ่าคนตายมีเหตุผลที่เลียวไปเชิงสารภาพว่ามีความผิดในข้อหาฆาตกรรมและควรถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตอย่างไรก็ตามเนื่องจากอายุ อังน้อยณเวลาที่กระทำความผิดผู้พิพากษามักจะมีดุลยพินิจในการตัดสินผู้พิพากษาตัดสินใจรอให้ผู้เชี่ยวชาญประเมินอันตรายต่อสาธารณชนก่อนที่จะตัดสินขั้นสุดท้ายเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคมทนายจำเลยของเหลียวได้วิงวอนผู้พิพากษาโดยกล่าวว่าเส้นทางสู่อาชญากรรมของเหลียวส่วนหนึ่งเกิดจากการขาดความรักในครอบครัวซึ่งทำให้เขารู้สึกหดหู่และด้อยกว่าขณะทำงานที่สนามฝึกอบรมเขาพบว่าการเข้ากับสุนัขนั้นง่าย และสะดวกสบายกว่ากับผู้คนอย่างไรก็ตามเมื่อเขาพบว่าออนีปฏิบัติต่อสุนัขไม่ดีเขาก็หันไปใช้ความรุนแรง ในการตัดสินผู้พิพากษาชี้ให้เห็นว่าการกระทำทางอาญาของหลิวปากชิงนั้นมีการวางแผนไว้ล่วงหน้าอย่างชัดเจน เขาเตรียมถุงมือและหมวกคลุมไว้ล่วงหน้าเพื่อปกปิดตัวตนของเขาและสมรู้ร่วมคิดกับผู้สมรู้ร่วมคิดเพื่อสร้างหลักฐานข้อแก้ตัวเมื่อผู้สมรู้ร่วมคิดสารภาพกับตำรวจเขาก็กล่าวหาอีกฝ่ายว่าทรยศเขาและเขายืนกรานเสมอว่าเขาก่ออาชญากรรมเพราะสุนัขที่อนิทารุณกรรมและผู้พิพากษาพบว่าเขาขาดความสำนึกผิด เมื่อพิจารณาถึงภัยคุกคามสูงที่เขาอาจก่อให้เกิดต่อสาธารณชนในระยะสั้นในที่สุดผู้พิพากษาก็ตัดสินจำคุกตลอดชีวิตโดยมีโทษขั้นต่ำ ยี่สิบสอง ปีซึ่งหมายความว่าเขาจะไม่สามารถได้รับการปล่อยตัวได้จนกว่าเขาจะมีอายุอย่างน้อย สี่สิบ ปีผู้พิพากษาชี้ให้เห็นว่าแม้ว่าเขาจะไม่รู้จักอนีแต่เขาก็เข้าร่วมในปฏิบัติการภายใต้การกามกับดูแลของ ลู พี เอ เค เอส เอช ไอ เอ็น จี และช่วยควบคุมสถานการณ์อย่างไรก็ตามเนื่องจากต่อมาเหลียงได้ให้ความร่วมมือกับตำรวจและเต็มใจที่จะเป็นพยานที่ปนเปื้อนเขาจึงถูกตั้งข้อหาเจตนาทำร้ายเท่านั้นผู้พิพากษาตัดสินจำคุก สี่ ปีเมื่อเหลียยวอถูกตั้งข้อหาจำคุกตลอดชีวิตแม่ทูลหัวของเขาสูญเสียการควบคุมอารมณ์ของเธอในห้องพิจารณาคดีและตะโกนว่าฉันต้องอุทธรณ์แม่ผู้ให้กำเนิดของเลียวบอเชนโบกมือลาลูกชายของเธอด้วยน้ำตาแสดงความเศร้าใจว่าเขาไม่เชื่อว่าลูกชายของเขาเป็นฆาตกร โดยคิดว่าเขาอาจถูกคนอื่นหลอกลวงและยุยงปลุกปั่นในทั้งหมดนี้พ่อทูนหัวของเลียวไปเชงมีพฤติกรรมที่สงบมากขึ้น เขาบอกว่าตอนนี้ฉันแค่หวังว่าลูกชายของฉันจะเปลี่ยนอารมณ์ในคุกและเป็นคนใหม่ในอนาคตเมื่อถึงเวลาที่เขาออกจากคุกเราทุกคนอาจจะหายไปเมื่อพิจารณาว่าลูกชายของเขาอาจไม่เกี่ยวข้องกับเวลาที่เขาได้รับการปล่อยตัวจากคุกเขาจึงกล่าวว่าเขาจะทิ้งทรัพย์สินทั้งหมดในนามของเขาให้กับเหลียวไปเฉิงเพื่อเป็นหลักประกันสำหรับชีวิตในอนาคตของเขา จากนั้นเหลียวก็อุทธรณ์โดยหวังว่าจะลดโทษของเขา เมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันสิบ ศาลอุทธรณ์ได้พิจารณาคดีเมื่อพิจารณาว่านี่เป็นครั้งแรกในฮ่องกงที่จำเลยสมัครใจสารภาพว่ามีความผิดในข้อหาฆาตกรรมศาลอุทธรณ์จึงตัดสินใจลดโทษจาก ยี่สิบสอง เป็น ยี่สิบ ปีแต่ยังคงรักษาโทษจำคุกตลอดชีวิตนี่คือจุดจบของคดีเหลียวไปเฉิงมาจากครอบครัวพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวและพ่อของเขาทอดทิ้งเขาและแม่ของเขาทันทีที่เขาเกิดเมื่อเขายังเด็กแม่ของเขาส่งเขาไปทำบุญเพื่อมีสมาธิกับการดูแลน้องชายของเขาแม้ว่าเขาจะถูกรับเลี้ยงในภายหลังแต่ความต้องการทางอารมณ์ที่ลึกซึ้งของเขาก็ไม่เคยได้รับการตอบสนองอย่าง แท้จริงท้ายที่สุดแล้วไม่มีอะไรที่สามารถแทนที่พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดของเขาได้อย่างสมบูรณ์ดังนั้นเขาจึงมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะเป็นที่สังเกตและรักในหัตถ์ใจของเขาเสมอและในขณะเดนนี้ยวอกันเขาก็กลัวอย่างยิ่งที่จะถูกทออดทิ้งเมื่อทุกคนอไม่สนใจเขาเขาจะรู้สึกถูกทอดทิ้งงอและถูกทออดทิ้งแน่นอนว่านี่ไม่ใช่การปลดเรื่องความผิดของเลียวไปเชงแต่เป็นเพียงคำอธิบายของโลกภายในของเขาแม้ว่าประสบการณ์ในวัยเด็กของเขาอาจส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของเขาแต่ก็ไม่ใช่เหตุผลที่จะก่ออาชญากรรมอย่างแน่นอนเขาต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของเขาโดยไม่คำนึงถึงประสบการณ์ เหตุการณ์นี้อาจเตือนเราว่าเบื้องหลังการกระทำของทุกคนเบื้องหลังทุกชีวิตที่ออกนอกรางมีเรื่องราวที่ซับซ้อนและสะเทือนใจข้างต้นเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวบางส่วนของบล็อกเกอร์แต่ละคน